oho ว้าวกูด ร้านค้าออนไลน์ให้คุณทุกอย่าง ระบบรายได้อัจฉริยะที่คุณออกแบบและเป็นเจ้าของเองได้ Fast Start Bonus ที่เป็นรายได้เริ่มต้น เมื่อท่านมีการสั่งซื้อครบ สามพันห้าร้อย บาท ท่านจะมีรายได้จากร้านค้าของคุณเอง และร้านค้า หนึ่ง รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ของยอดขายทั้งหมดของตนเอง และผู้สั่งซื้อสินค้าจากร้านของท่าน สอง รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของยอดขายทั้งหมดของร้านค้าในสังกัดที่ติดตัว หรือที่เรียกว่าชั้นลูก สาม รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดของร้านค้าในสังกัดที่ติดตัวลูก หรือที่เรียกว่าชั้นหลาน จะเห็นได้ว่า ท่านรับรายได้ง่ายๆจากระบบรายได้อัจฉริยะ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ เห็นรายได้ออนไลน์ทันที และท่านสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกในชั้นต่อไปอีก ห้า ชั้น ซึ่งท่านติดตามได้ในวิดีโอรายได้เงินล้านต่อไป